Rage gonna need a spark to ignite. My songs know what you did in the dark. So light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up, up. I'm on fire. Light 'em up, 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 light 'em up, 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 light 'em up, up, up. I'm on fire. Rage gonna
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมซินนะครับก็โอเคไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะกับ game ไม่ใช่ game ดิกับ game ลง mod gta นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาสอนลง mod เอ่ออื่นๆก่อนนะฮะ ก็จะมาตอบคำถามเหมือนน้องๆที่ถามมาหลายคนนะครับว่าพี่ไอโปรแกรมที่นั้นลงยังไงฮะเอ่อแล้วคีโอหาจากไหนครับ แล้ว skin เปลี่ยนตัวละครเอาตรงไหนครับ โอเคงั้นผมก็จะมาสอนแล้วกันนะฮะว่า เราจะต้องทำยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ mod แรกกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมอัพโหลดลิงก์พวกนี้ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ก็ไปกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันที่อันแรกก่อนดีกว่าครับผมกับ Creo นะฮะ Creo ก็คือตัวที่นำ mod ไปแสดงผลใน game นะครับ นี่ฮะ เราก็เข้ามาใน Creo เนาะ เข้ามาปุ๊บ นี่กดที่ Creo แล้วก็มีอยู่ เท่านี้แหละ แล้วก็คุมมันไปนะฮะ แล้วก็ Copy เสร็จแล้วก็มาที่ตัว game ของเรา แต่ว่าผมลงไปแล้วนะ จริงๆมันคิดซะว่ามันไม่มีแล้วกัน โอเค ผมเพเอ่ออันนี้นะ วางลงไป ติ๊กตรงนี้ด้วยนะ อ่า ติ๊กไป โอเค ลงเสร็จแล้วครับ Creo แค่นี้ฮะ แล้วพอคุณไปดูคลิปผมอะก็สมมุติว่ามี mod อะไรที่เอาลงใน Creo Creo นะฮะ ก็คลิกเข้าไป ก็ดึง mod ใน Creo เข้าไปเลยครับ โอเค เรามาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมกับอันนี้นะฮะ โปรแกรมนี้ครับผม เป็นโปรแกรมที่ถอด mod นะฮะ ที่เป็นไฟล์ ไฟล์อะไรวะ ไฟล์อะไรวะ เดี๋ยว ลืมนะฮะ เอ่อ ไออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะฮะ กดตรงนี้ครับ Open นี่ Open เสร็จแล้วก็หาตัว game ของเรานะฮะ ตัว game เราอยู่ไหนไหนของผมอยู่ได้ E นะฮะ นี่อยู่ได้ E พอเรามาหน้านี้เสร็จเรากดที่ mod นะฮะ ไปที่ gta สาม แล้วก็กด Open นะครับผม ตอนนี้ครับ โปรแกรมก็จะทำการโหลดนะ นี่ครับ เป็นไฟล์นี้ครับผม อี เอฟ เอฟ ครับผม เป็นเอาไว้ลงพวก เอ่อ เมือง พวกชุด พวกอาวุธอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ลงได้ครับในนี้นะฮะ นี่ครับผม เป็นไฟล์พวกนี้นะ โอเค ก็พอลง พอจะลงนะ กดตรงนี้ครับผม ลูกศรลงนะฮะ นี่ ถ้าจะเอาออกก็ตรงนี้นะมั้ง เราติ๊กก่อนนะว่าเราจะเอาออกกันไหนนะครับพอลงเสร็จแล้วมันจะมีให้กดเซฟตรงนี้ กดเซฟด้วยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็กดออกได้เลย ไป ไปอยู่ ไปอยู่ที่ไหน ไปดู mod ต่อไปครับผม เป็น mod นี่ครับ จี จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ไม่เคยมีนะครับ ในคลิปที่ผมทำนะ จี จี เอ็ม เอ็ม เอาไว้ทำอะไรครับผม ก่อนอื่นเลยครับผม ก๊อปลงไปฮะ Copy แล้วก็วางนะครับผม นี่พอวางเสร็จแล้วครับผม เราคลิกเข้าไปดู อืม นี่ครับผมเป็น mod ที่ไว้เปลี่ยนพวกรถนะฮะนี่ เรามาดูได้ครับพอเราจะเปลี่ยนรถเราคลิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันไหนวะอันนี้หรือเปล่าวะ นี่ฮะโอเคเสร็จแล้วไฟล์รถมันจะมีอยู่สองไฟล์นะฮะเดี๋ยวผมจะสอนดีกว่านะครับมันจะยุ่งยากนะฮะ นี่เปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะนี่อาวุธคลิกตรงนี้นะครับนี่คานะฮะแล้วก็นี่เป็นอาวุธนะครับนี่ เราสามารถซูมดูได้ด้วยโอเค อืม นี่ครับ เป็นกล่องสเปรย์นะ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า อะไรเออไม่มี เอ็ม ห้า นี่ครับ โอเค มาเราไปดูกันต่อไปกันดีกว่าครับผม เป็น ตอนนี้อันนี้ไม่ต้องก่อนนะเอา skin นะครับ skin เอาไว้ลงพวกตัวละครที่เราอยากจะเล่นนะครับนี่ มาเราไปลงกันนะครับผมก่อนอื่นครับผมเข้าไปใน Creo นะฮะก๊อปพวกนี้ลงไปครับนี่นะแถบนี้นะ โอเค วางเลยครับ นี่ แล้วก็ออกมาครับ ไปที่ เอ่อ ไหนแล้ววะ Data ฮะโอเคไปที่ Data เอาไฟล์ตัวนี้ครับผม gta ลงไปเลยแล้วก็กดด้านบนด้วยนะฮะนี่ก็เสร็จสิ้นครับคุณก็จะได้ mod ตัวละครนะฮะแต่ตกก่อนอื่นคุณก็ต้องไปหาตัวละครก่อนนะครับ อืม แล้วก็ mod ตัวนี้นะฮะ เอ่อเป็น mod ที่ไว้ใส่ตัวละครลงไปนะครับเพื่อเราจะได้เล่นตัวละครนั้นๆครับ นี่ พอเราเข้าไปในนี่ครับนี่เราเข้ามาที่ Creo ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ skin ที่เราลงไว้เรากดไปดู อ่าเดี๋ยวมันโหลดนะ นี่ครับมันจะมีอยู่สอง skin นะฮะ พอคุณโหลดมาครับผมมันจะมีอยู่สอง skin โอเคไม่ใช่สอง skin สองไฟล์นะเดี๋ยวผมจะลองโหลดดูแล้วกันมาเข้าอินเทอร์เน็ตเลย โอเคครับอ่าผมโหลดมาเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวทำการแตกไฟล์นะครับ อ่า ผมโหลด skin เอ่อ Black Rock Shooter มานะฮะ ก็นี่ มันจะเป็นของคนไทยทำนะเพื่อนของผมหรือเปล่าไม่รู้ที่อยู่ในเฟซนะน่าจะใช่นะมั้งโอเคนี่ครับมันจะมีอยู่สองไฟล์นะครับ นี่ อ่าแล้วก็เราเข้าไปที่ skin ของเรานะครับนี่คลิกเลยฮะ กด add นะฮะอันแรกนะครับผม นี่ ก็ไปที่โฟลเดอร์นะฮะที่เราติดตั้งเออที่เราเก็บไว้นะฮะ อยู่ไหนวะ อ่าด้านบนเอ่อ คลิกเข้าไปครับผมแล้วก็ ลงอันที่สองก่อนนะฮะ กด Open ครับแล้วก็ ลงอันที่หนึ่งครับอัน ดี เอฟ เอฟ หรือเปล่าวะเออนั่นแหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผิดนี่หว่าเออลืมไป ลืมลืมว่าขอโทษนะขออภัยครับเอาใหม่ฮะ ก็ลงอันแรกก่อนถูกแล้วครับผมนี่ลงอันแรกนะฮะ แล้วก็ลงอันที่สองต่อนะครับ อืม แค่นี้ฮะ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้าเกมนะฮะ เข้าเกมได้เลย เอ่อ ไม่ต้องเซฟ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็กดปิดไปเลย นี่ ปิดไป แล้วก็เข้าตัวเกมนะ พอเข้าเกมเสร็จแล้วนะครับ วิธีจะเปลี่ยนตัวละครที่เราอยากจะเล่นนะ กด เอ่อ ตามหน้าจอนะครับ แล้วหมุนลูกกลิ้งนะฮะ สักสองทีนะครับ ก็ถ้าคุณลงตัวละครมากก็หมุนไปเรื่อยๆฮะ โอเคนะครับ แค่นี้นะ มันก็จะเปลี่ยนตัวละครให้คุณได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้ก็น่าจะหมดหรือเปล่า หมด หมดหรือยัง เดี๋ยวดูก่อน อืม อ่า หมดอะไรอีกนะ หมดแล้วใช่ไหม อืม หมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมี mod ใหม่ตามมานะครับ เอ่อ mod เอ่อ ดราก้อนบอล หรือว่า mod อะไรต่างๆมากมายนะฮะ ก็จะตามมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะ กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดถูกใจใน Facebook ด้วยนะครับ โอเค ถ้าอยากจะคุยกับผมส่วนตัว แอดมาได้ที่เฟซที่อยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ